สวัสดีครับบรรลัยการช่าง ซ่อมไม่เก่ง แต่ซ่อมทุกอย่าง วันนี้เราจะมาเปลี่ยนไดสตาร์ทมือ Scoopy ปี สองพันสิบเจ็ด กันนะครับ ใช้งานมาหนักมาก ตัวนี้เช็คอาการมาแล้ว ทุ่นมอเตอร์เสียนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนไดยกลูกไปเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้จะมีไขควงหัวแฉก แล้วก็ประแจบล็อกเบอร์สิบ แล้วก็ประแจเบอร์แปดนะครับ เป็นหลัก อุปกรณ์มีไม่เยอะครับ ขอขอบคุณความรู้จากอาจารย์ยูด้วยนะครับ ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชา อยากรู้อะไร เสิร์ชหาอย่างเดียว ไปชมกันครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาถอดน็อตก่อนนะครับ ใช้ไขควงหัวแฉกถอดน็อตสี่ตัว ขั้นตอนที่สองนะครับ จะมาเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ บล็อกเบอร์สิบ สี่ตัว ยู ดี ยู บล็อก ต่อไปขั้นตอนที่สามนะครับ ด้านล่างคอนโซลจะมีน็อตสามตัวนะครับ เพียงเท่านี้ครับ ยกเบาะออกไปเราก็มาถอดหม้อกรองนะครับ ใช้บล็อกเบอร์สิบ ถอดน็อตเบอร์สิบสองตัว ที่ปากคาบูก็จะใช้ไขควงหัวแฉกนะครับ ไข ไขน็อตออก แล้วก็จะถอดได้นะครับ อย่าลืม ดึงสายอากาศที่ต่อจาก ฝาสูบด้วยนะครับ ต่อไปถึงขั้นตอนการถอดไดสตาร์ทนะครับ ใช้ประแจแหวนเบอร์แปด หรือแล้วแต่ท่านใดจะสะดวกใช้แบบไหนนะครับนี่เป็นไดเก่านะครับ นี่เป็นไดใหม่ เท่ากัน ตรงรุ่นนะครับ เมื่อต่อสายไฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะประกอบย้อนกลับ เหมือนเดิมนะครับ ทำย้อนกลับเหมือนตอนที่เราถอนนะครับ ตอนนี้ก็จะมีแค่น็อตเบอร์แปดสองตัวนะครับ
สตาร์ทนี้เลย ปกติสตาร์ททุกอย่างนะ
ก็มันจะพังไง